ครับสวัสดีครับผมJUMBOH GUITAR FIRE ครับผมรีวิวนะครับสำหรับเจ้า Helix Rack ตัวนี้เลยนะครับโอ้สภาพสวยงามนะครับนะมาดูว่าผมใช้อะไรยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะครับ จากกีตาร์นะครับกีตาร์ Suhr นะครับนะ USA เลยนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากีตาร์ in นะครับหลังจากนั้นผมก็ต่อเป็นแจ็ค mono ปกตินี่นะครับ แล้วก็เข้ามิกเซอร์เลยนะครับ ปรับในลำโพงคอมเออลำโพงไม่ใช่ ปรับในคอมลำโพงสตูดิโอนะครับ Dum AX5 เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้เป็นระบบsnapshot นะครับ8 snapshot เลยเผื่อว่าเฮ้ยใครแบบว่าอยากจะดูเป็นตัวอย่างอะไรอย่างนี้ อันดับแรกผมก็เป็นเสียง clean คือข้างล่างเนี่ยจะเป็นภาค rhythm หมดเลยนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นโหมดโซโล่นะครับอย่างเช่นตัวนี้ข้างบนก็จะเป็น clean solo นะครับ ข้างล่างเป็น overdrive นะครับ ข้างบนก็เป็นoverdrive solo ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับอันนี้เป็น crunch นะครับ เป็นแตกแบบ crunch แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น solo fast มี fast 1 fast 2ด้วยนะครับ จะเน้นเป็นโซโล่เลยนะครับ แล้วก็อันล่างเป็น distortion นะครับ ส่วนเสียงนี่ก็ดูในคลิป ช่องผมได้เลยนะครับ เสียงรีวิวไว้ดีมากนะครับ นี่แหละครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับนะในการเรียง chain effect ก็นี่เลยตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะเรียงตั้งแต่ volume wah นะครับ แล้วก็ compressor แตกนะครับ มีถึง 3 ก้อนเลยนะครับ ก็เป็นเสียงแตกแบบว่า overdrive ก็จะอยู่ก้อนนี้นะครับ overdrive นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ boost ในภาคของเสียง clean ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ boost อะไรนะครับ ต่อมานะครับเสียง distortion ก็คือจะใช้ 2 ตัวนี้ นะครับ เป็นตัวที่เรียกว่า ใช้คู่กันเลยนะครับอันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าใช้ตัวไหนในครับ distortion ของ Classic Dist กับเจ้า Price Dist นะครับ <laughs> อ่านผิดขออภัย <laughs> นะครับ ก็จะใช้ 2 ตัวหลักนี้นะครับ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับผมก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าโหมด snapshot นะครับ มันสามารถที่จะตั้ง อย่างสมมติ 2 เสียงเนี้ยมันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ แต่ว่า จะสังเกตดูเมื่อผมกดนะครับไดมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มันสามารถจะตั้งตรงนี้ไดเนี่ยเป็น snapshot ได้ นะครับ ผมก็ตั้งไว้สมมติแตก crunch เนี่ย 50% 54% ถูกไหมแต่เวลาไปแตกหนักเป็น 70% แบบนี้ ก็สามารถทำได้ทุกปุ่มนะครับทำในคอมนี่ยิ่งง่ายเลยนะครับทำง่ายๆเลยเพียงท่านก็แค่คลิกขวาแค่นั้นเองครับคลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า snapshot ตรงนี้แค่นั้นเองครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็สุยได้เลยใส่ได้เลย มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ขาวๆแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเหมือนถ่ายรูปแบบเนี้ย ขึ้นมาตรงนะสามารถทำได้ทุกอันนะครับ คุณจะเอาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สามารถทำได้หมด EQ ก็เหมือนกันนะครับ นี่ผมก็ทำไว้นะครับ อันนี้ก็เพิ่มแบบว่าเสียงแหลมมาหน่อย แล้วก็ บวก low มานิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ สามารถทำเหมือนกันได้หมด แล้วก็พวก reverb ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ snapshot นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่หลายๆ คนก็น่าจะเอาไว้ใช้อยู่แล้วนะครับ delay ก็เหมือนกันนะครับนะผมก็จะบวกเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับไปด้วยนะครับ หัวแอม นะครับก็ใช้เป็นนี่เลยบิต นะครับ J45 นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ใช้ IR นะครับ IR ก็คือ ในตัวเครื่องที่ผมลงไว้นี่ครับโอ้โห128 ช่องนะครับ ใช้ไปเลยครับ ยังไงก็ไม่หมดครับ อันนี้คือ preset ของผมคร่าวๆนะครับ ก็เป็น preset ที่ค่อนข้างชอบนะครับ ชอบเลยแล้วก็มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ sound มันได้ แล้วก็การใช้งานมันง่ายด้วย ใครที่ใช้ Helix อยู่นะครับตระกูล Helix ใช้โหมด Snapshot ก็แน่นอนอยู่ครับ มันลื่นปื๊ดอยู่แล้วนะครับ ไม่มีสะดุด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ต้องเปลี่ยน preset นะครับ ในการเปลี่ยน preset เครื่องมันก็จะประมวลผลค่อนข้างที่จะแบบสะอึกนิดนึง หรือว่าสะดุดสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีนิดนึงอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น snapshot ปุ๊บเนี่ยนะครับ คือมันเป็น preset เดียวกันถูกไหมเครื่องเนี่ยมันไม่ต้องแบบว่าแบกภาระเยอะนะครับ CPU ไม่ต้องทำงานหนักก็คือมันจะปึ๊กแล้วก็เปลี่ยนแค่เปิดปิดเอฟเฟกแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการใช้ snapshot มีประโยชน์มาก ๆ ครับผมนะฮะยังไงก็ใช้ให้คุ้ม อันนี้ผมล่อใช้คุ้มเลยนะครับก็คือใช้ 8 ช่องเลยจริง ๆ มันใช้ได้ 10 ช่องด้วยนะ เออเดี๋ยวว่าผมเอาไว้เปลี่ยนแบงค์แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เป็นโหมด Storm ได้อีก สามารถจะเปิดปิดนะอย่างเช่นคอรัสอย่างเงี้ยแล้วก็ พวก EQ อะไรต่างๆนะสามารถที่จะเปิดปิดได้อีกตรงปุ่มนี้เลยนะครับปุ่ม tap delay ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะ tap หรือไม่ tap นะครับแต่ผมก็ตั้งไว้ตายตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ tap แล้วก็ tuner อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ tuner ได้ทันทีอะไรเงี้ย สามารถที่จะต่อกับฟุต นะครับได้อีกนะ แต่อันนี้มันพื้นที่ไม่พอผมก็เลยยังไม่ได้ต่อเนาะ สามารถจะต่อฟุตของ Line 6 ก็ได้นะครับ หรือของยี่ห้ออื่นๆก็ลอง adapt apply กันก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะเผื่อว่าเอ้ยใครอยากรู้ว่ามันใครไม่เคยใช้ว่าเอ้ยมันใช้ระบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช้ง่ายครับง่ายเลยครับตัวนี้นะครับนะทุกอย่างทุกเอฟเฟกนี่นะครับก็จะเป็น Kemper Axe Eleven ต่างๆนะครับผมก็ซื้อมาเพื่อทดลองทดสอบนี่ก็ยังกองอีกเพียบเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับนะ Quad Cortex ก็มีนะครับนะทุกอย่างผมซื้อมาเพื่อทดสอบทดลองว่าของเนี่ยใช้งานได้จริงๆ แล้วก็สามารถที่จะต่อได้หมดนะครับ ต่อเข้า มิกเซอร์นะครับหรือว่าจะต่อเข้าหน้าตู้ก็ได้หมดนะครับคือข้างหลังเนี่ยโอ้โหอยากจะหงายมาให้ดูเหลือเกินเนี่ย นี่ครับโอ้โหคลังเลยนะครับเป็นคลังเลยนะครับว่าสามารถที่จะดีไซน์ได้เลยคุณจะต่อเข้าหน้าแอมก็ได้ว่าเป็นมอนิเตอร์นะครับได้หมด นะครับหรือว่าจะต่อเข้ามิกเซอร์แบบผมก็ได้หรือว่าจะต่อเข้ามิกเซอร์แบบ2ช่องก็ได้นะ XLR 2 สายก็ต่อเข้าซ้ายขวาอย่างเงี้ยก็ได้คือทำได้หมดทุกอย่างแต่นี่ผมรีวิวให้ดูคร่าวๆก็คือต่อเป็นเส้นเดียว mono ออกไปแค่นั้นเองเนาะ ประมาณนี้ครับผมนะใครที่ ใช้อยู่มีอะไรสอบถามก็ผมรีวิวแบบบ้านๆเลยนะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะฮะศัพท์ก็แบบบ้านๆเลยนะครับเพื่อการเข้าใจที่ง่ายนะครับไม่ต้องมีลีลาอะไรมากมายนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะให้ผมลงไฟล์เสียงหรือลง IR ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ดังๆมีเพียบเลยนะครับแล้วก็ preset เสียงต่างๆอีกเพียบนะครับ ก็ส่งมาลงได้นะครับราคาหลักร้อยบอกได้เลยครับคุ้มแน่นอนครับคุณภาพเสียงนี่บอกได้เลยเอาไว้สำหรับออกงานได้เลยนะครับตัวนี้ผมก็ทำไว้ประกวดด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะโดนสอยไปก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่า ร้านของผมเนี่ยค่อนข้างจะออกไวด้วยของนะครับเวลารีวิวไปเนี้ยลูกค้าเขาก็จะมองเห็นถึงศักยภาพของเสียงแล้วก็คุณภาพของมันแล้วก็งานที่ลูกค้าเอาไปใช้ก็คือจะจัดกันก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคขอบคุณท่านที่ดูจบด้วยหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางอาจจะได้ความมากความรู้ไม่มากก็น้อย ก็ต้องขอบคุณด้วยกันนะครับอ่ะจัดไปจ้า